สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับทั้งที่รับชมเก่าแล้วก็เข้ามารับชมใหม่นะครับ คลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ นายฮ้อยนะครับสำหรับคนเลี้ยงนำนะครับชาวบ้านนำนะครับ เวียดนามนะครับต้องการจริงๆเนี่ยพี่น้องเด้อเป็นชาโลเล่นะครับชาโลเล่อ้วนๆนะครับนะ เวียดนามนี่จะ เดินนะครับรอบสนามหนึ่งนะครับนะเพื่อจะหาชาโลเล่ก่อนนะครับนะ ซึ่งบรามันอ้วนนี่ เอาไว้ที่หลังนะครับเขาเอาไว้ที่หลังนะครับนะ เขาจะหาชาโลเล่อ้วนก่อนพี่น้องนะเดินรอบหนึ่งสองรอบก่อนนะครับนะ ซึ่งชาโลเล่นี่เป็นที่ต้องการนะครับของเวียดนามนะครับนะ ด้วยเหตุผลอาจจะ คนละเนื้อกันนะครับเนื้อชาโลเล่เป็นไขมันแทรกนะครับนะรสชาติจะอร่อยกว่านะครับกว่าบรามันนะครับบรามันอาจจะเป็นงัวเนื้อแดงงัวลาบก้อยนะครับนะ รสชาติอาจจะต่างกันแต่ราคาก็สูงกว่านะครับนะราคาที่ผมขึ้นให้นะครับเป็นราคาซื้อขายจริงนะครับนะราคาซื้อขายจริงนะครับเพื่อเป็นประโยชน์พี่น้องฟังผม นะครับแล้วก็เบิ่งราคาไปนำนะครับส่วนสูงกะ กล้องนี่ผมว่างอยู่ระหว่าง ช่วงข้างๆนะครับนะ นะก็ว่ายกตัวอย่างนะครับตัวนี้ก็ว่าร้อยสามสิบสอง สามสิบสามนะครับสูงเนี่ยได้สองหมื่นหกพันนะครับควายนะครับ ลองลงมาบ่ลองนะครับควายเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับนะสำหรับสองผมควายนี่ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ เวียดนามนะครับขอให้อ้วนนะครับนะเวียดนามซื้อ นะครับต้องการสูงนะครับให้ราคาดีที่สุดสำหรับควายอ้วนนะครับ ตัวผู้นะจะได้ราคาดีกว่าตัวเมียนะครับนะตัวผู้จะได้ราคาดีกว่าตัวเมียนะครับแต่คันตัวเมียอ้วนก็ ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันสูสี <coughs> ขออภัยครับ นะควายอ้วนนะครับนำเข้ามานะครับนำเข้าพี่น้องที่เป็นนายฮ้อยนะครับนำควายอ้วนเข้ามานะครับ แล้วก็ชาโลเล่นะครับ จึงย้ำอีกที่หนึ่งพี่น้องน้ำเวียดนามเนี่ยย่างเข้ามาเดิน รอบหนึ่งหาชาโลเล่ก่อนนะครับเขาจะมองข้ามง่วงบารามันไปเลยนะครับนะเขาจะมองหาชาโลเล่อ้วนก่อนนะครับนะตัวผู้ตัวเมียกันเลยพี่น้องนะครับเขาให้อ้วนนะครับชาโลเล่นะครับ ซึ่งข้อมูลนี่ผมก็ได้ถามแล้วก็เห็นนะครับเหตุการณ์จริงพร้อมนะครับนะ เดี๋ยว แต่ท้ายคลิปจะมีงัวบรามันนะครับผมทายตัวละสองหมื่นกว่าเนี่ย เขาบ่ได้ถามเลยพี่น้องนะตอนแรกเขาบ่ได้ถามเลย งัวบรามันเนี่ยนะครับนะ เขาจะหาชาโลเล่ก่อนนะครับนายฮ้อยก็ หลายคนก็พูดนะครับนะ เขาจะหาชาโลเล่ก่อนพี่น้องนะครับชาโลเล่ก่อน บ่มีหรือว่าในตลาดนะบ่มีนะครับหรือว่าเขาจะบ่ได้งัวแล้วเขาจัง ซื้อบรามันนะครับนะ บรามันนะครับซึ่งชาโลเล่แต่ละนัดนี่ก็ถือว่าบ่เยอะนะครับบ่เยอะบ่เยอะนะครับแต่จึงขาดตลาดนะครับชาโลเล่นี่ขาดตลาดเด้อพี่น้องนะ ชาโลเล่นี่ขาดตลาดนะครับ นี่ตัวนี้ก็สี่หมื่นนะครับควายนะครับ สูงร้อยสามสิบห้านะครับนี่ ข้อสีตันตันบ่ตันไปในข้อนี่ครับเขาจีนี่ใหญ่กันหนาหนกๆเขายังมักเขาต้องการนะครับนะ เนี่ยสี่หมื่นบาทราคาดีนะครับนะ ส่วนตัวผมนะครับนะราคาดีนะครับ เนี่ยบรามันเนี่ย จักโตเนี่ยห้าบวกสามเป็นแปดประมาณแปดตัวนะครับผมทาย เขามองข้ามก่อนนี่เขาไม่ได้ย่างตรงมาซื้อเลยนะครับเนี่ย เขาไปหาชาโลเล่ก่อนนะครับ อ่าเขาไปหาชาโลเล่ก่อนนะครับ ซึ่งชาโลเล่ขาดตลาดนะครับบ่มีนะครับนะ ขาดตลาดหนักเลยล่ะนะครับชาโลเล่เนี่ย นะชาโลเล่ขาดตลาดหนักนะครับ พี่น้องนำเข้ามานะครับชาโลเล่ อ้วนๆนะครับเขาให้อ้วนๆนะครับนะ ชาโลเล่ โครงสร้างใหญ่ๆนำนะครับนะชาโลเล่โครงสร้างน้อยก็ยังบ่ต้องการไปโครงสร้างใหญ่ๆ ชาโลเล่โครงสร้างใหญ่ๆนะครับอ้วนๆนะครับนะ นี่คือเวียดนามต้องการนะครับพี่น้องนำเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับเวียดนาม อ่าคลิปนี้ นี่ผมบ่ได้ถ่ายอ่า สองคนนี่นี่นะครับนี่ให้ราคาดีที่สุดพี่น้องจำเด้อพี่น้องเด้อเห็นเพิ่นมาแยกกันช่างนะครับหรือมาสมปอยหน่อย เรียกเขาว่าลิ้นนะครับนะว่าลิ้นน่าจะเก่าเพราะว่าอยู่ไกล เดินทางไกลว่าชายแดนเพิ่นข้ามทางเขมราฐนะครับเพิ่นเอาข้ามแพนะครับนะ เพิ่นมามีผู้หญิงนำผู้หนึงนะครับอ้วนๆนี่นะครับ นะมึงจะมีอีกบ่นะครับให้ขายให้เพิ่นพี่น้องนะครับ นะนี่นี่นี่ผู้หญิงนี่นี่ครับนี่นี่นี่ ให้ขายให้เพิ่นนะครับเพิ่นมาคู่กันนี่ครับเห็นแต่ข้างหลังนี่เสื้อสีน้ำเงินสองคนนี่นะครับ ให้ขายให้เพิ่นนะครับดาเพิ่นเอาข้ามแพเขมราฐ นะครับหมื่นห้าหมื่นห้าเพิ่นให้นี่ นะครับงัวก้อนหน้านั้นขายอยู่หมื่นเอ็ดพันหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหมื่นสองนะครับเพิ่นมาให้หมื่นห้าหมื่นห้าเลยนะครับนะ ในห้อยตกลงขายยังยังไหวเลยครับนะห้องหมื่นหกหมื่นหกห้าร้อยนี่เขาให้หมื่นห้าเนี่ยขายยังไหวนะครับนะงัวหมื่นเอ็ดหมื่นสองเองพี่น้องได้หมื่นห้านะครับนะ นี่ ผมบ่ได้ถ่ายผมกะ คันสิถ่ายเจาะจงเพิ่นแฮงหลายบางทีเพิ่นก็ต่อรองอยู่นะครับนะบางทีก็ คล้ายๆว่าเกรงผมเกรงเกรงใจเพิ่นอยู่ก็บ่ค่อยบ่บ่ค่อยอยากบ่ค่อยหาญปานใดนะครับแต่ถ่ายแบบ เต็มๆเจาะๆคือคันถ่ายเป็นบรรยากาศรวมๆการซื้อขายนี่ก็พอได้อยู่นะครับนะ บางทีก็บ่อยากรบกวนเพิ่นปานใดนะครับเพิ่นซื้อขายอยู่นะครับนะ เพิ่นซื้อขายก็บ่อยากรบกวนเอาแต่พอ เอาคนละครึ่งทางนะครับนะเอาคนละครึ่งทางนะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องนะผมก็เกรงใจเพิ่นเองคันสิเจาะ ถ่ายเพิ่นแบบ จี้เพิ่นอย่างเดียวมันก็ ผมก็ผมบ่เฮ็ดแบบนั้นนะครับนะผมบ่เฮ็ดแบบนั้นผมว่าผมรู้สึกว่ามัน จั่งใดล่ะ ให้ให้ให้เพิ่นได้อ่ะ ได้ซื้อขายก็สะดวกซะนะครับนะผมก็สิถ่ายเป็นภาพรวมในถ่ายงัวในถ่าย บรรยากาศซื้อขายบางช่วงบางตอนนี่นะครับนะมันจังสิ นี่อยู่กันได้นะครับนะ อ่านะครับถ่ายคลิปแล้วก็มื้อนี้คลิปงัวอาจจะลงสองคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปถ่าย อ่า เขาเตรียมพร้อมนะครับหลุมหลบภัยนะครับนะไทยเพราะว่าผมอยู่นี่เป็นชายแดนไทยกัมพูชานะครับห่างประมาณยี่สิบกิโลนะครับนะ นะเดี๋ยวนี้ผมเดี๋ยวผมหยอดน้ำกรดแล้วผมก็จะเดินทางไปถ่ายนะครับอยู่ ประมาณโลกว่าๆนี่ครับนะในหมู่บ้านนะครับซึ่งผมอยู่นี่ผมอยู่ในภูเขานะครับผมกรีดยางอยู่ใน ในภูเขานะครับอยู่อยู่นอกบ้านอยู่ประมาณเกือบสองโลสองสองโลแล้วครับนะ สองโลสามโลแล้วไหมกันว่ากินลีเนาะ สองสามสามโลละนะครับนะไกลจากหมู่บ้านนะครับนะอยู่ในเขานะครับนะ พี่น้องนะครับชาโลเล่นะครับขาดตลาดได้พี่น้องเขาให้โครงสร้างใหญ่ๆนะครับโครงสร้างใหญ่ๆอ้วนๆนะครับนะ อยู่ร้อยสี่สิบ ถึงร้อยสี่สิบห้าละ นะอ้วนๆนะครับขาดตลาดพี่น้องก็ นำเข้ามาตลาดต้องการสูงนะครับกำลังซื้อสูงพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับชาโลเล่มีราคาแน่นอนนะครับ เอาชาโลเล่โครงสร้างใหญ่นะครับนะ ก็เวียดก็เป็นผู้น้อยรอนะครับผู้น้อยรอนะครับนะนำเข้ามานะครับ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ก็ผมเข้าตลาดกับผมแล้วเหมือนเดิมนะครับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ผมก็จะ เข้านะครับนะวันศุกร์ ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับขอบคุณที่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ พอได้ค่าน้ำปลาผงชูรสนะครับเฮ็ดคลิปเป็นรายได้เสริม ก็อยากให้พี่น้องได้หูราคาวัวนะครับนะช่วงนี้ก็เข้าตลาดเดียวไปก่อนนะครับนะ เข้าตลาดเดียวไปก่อนถ้ามีทุนนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าสองสามตลาดพุ่นละนะครับนะ ช่วงนี้กำลัง หาทุนอยู่นะครับนะก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดตามกำลังนะครับผมเฮ็ดคลิปตามกำลังนะ ก้าวไปทีละก้าวนะขอบคุณที่เขามารับชมครับสวัสดีครับ